การออกหมาย ผมก็แค่อยากออกไปชมธรรมชาติ ผลที่ได้ไม่ว่าจะได้ปลาหรือไม่ได้ปลา ผมก็ไม่ค่อยจะสนใจหรอกครับ เพราะในแต่ละวันจันทร์ถึงศุกร์ผมทำงานก็เหนื่อยพอแรงแล้ว ผมต้องการพักผ่อน ต้องการเพื่อน ต้องการคนที่เข้าใจ ผมต้องการมิตรภาพที่ดีๆ ที่มีให้กัน ไม่ใช่มิตรภาพจอมปลอมที่คอยแทงข้างหลังกัน ส่วนปลาที่ได้ก็คือกำไร ที่ผมจะนำกลับบ้านไปทำกับข้าวให้ครอบครัวครับผม
3 โล มาแล้วครับนี่ นี่ครับ ว้าว มาแล้ว เอายิงแล้วเขาต้องลงเอาเองครับ เดินขึ้นมาเลย นี่ครับมาอย่างเท่ มาอย่างเท่ อ๋อ ยีนหนึ่งครับ โอ้โหเขาตามสำเร็จ นี่ไหนโชว์โชว์ปลาหน่อยครับ
3 โลได้
โอ้โหแน่นอนตัวนี้ไม่ธรรมดายิงเองงมเองนักเลงพอ
เล็งหัว เล็งหัวนะ โดนหาง
โอ้ตายแล้วเวรกรรมโอเคครับทีมงานสายล่าครับ
ยอด